สวัสดีค่ะคนวันศุกร์คลิปนี้เป็นการดูพลังงานโดยรวมงวดประจำเดือนกรกฎาคม 2566 ค่ะ เรื่องการงานการเงินและเรื่องความรักนะคะ การงานปัจจุบันเจ้าชะตาได้ไพ่10เหรียญค่ะ มองว่าตอนนี้การงานของคุณคงที่ดีอยู่ค่ะ การเงินดี คุณอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือเป็นเจ้าของกงสีทำธุรกิจส่วนตัว สืบทอดมาจากครอบครัวก็เป็นไปได้นะคะ ดูแล้วงานที่คุณทำหรือถ้าคุณทำงานประจำคุณก็เป็นระดับผู้บริหารระดับสูงเลยค่ะ คุณอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับบัญชีไฟแนนซ์สินเชื่อ ธนาคารกระทรวงการคลังแบงก์ชาติก็เป็นไปได้นะคะ คือต้องมีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เรียกว่านะตอนนี้การงานของคุณค่อนข้างมั่นคงดีค่ะ แต่ต่อไปนะคะมองในอนาคตว่าการงานของคุณอาจจะมีปัญหา อาจจะถ้าเป็นธุรกิจอาจจะเป็นการลงทุนที่สูญเปล่า การเงินไม่เติบโตยอดขายและไม่ได้ไม่มีกำไร หรืออาจจะเกิดข้อผิดพลาดจากหน้างานทำให้จะต้องเสียเงินเสียทรัพย์แบบสูญเปล่าเรามาระวังเอกสารนิดนึงนะคะ ระวังเกิดข้อผิดพลาดทำให้เสียหายได้ เพราะว่าไพ่ใบที่2อนาคตของคุณเดือนกรกฎาเนี่ยมันเป็นไพ่5เหรียญค่อนข้างเหนื่อย แล้วก็ค่อนข้างสับสนในชีวิตค่ะ การเงินก็จะไม่เป็นอย่างที่คิดนะคะ ติดติดขัดขัดถ้าทำธุรกิจส่วนตัว แนะนำไม่ให้ลงทุนเพิ่มนะคะ แล้วก็ให้ศึกษาหาความรู้ที่สำคัญต้องมีความละเอียด แล้วก็เพิ่มความรอบคอบลงไปอีกนิดนึงนะคะ ต่อไปค่ะ เรื่องการเงิน การเงินณปัจจุบันได้ไพ่แฮงแมนนะคะ ดูแล้วการเงินของคุณอาจจะเป็นการทรงตัวอยู่หรือรอคอยใด ๆอยู่ รวมทั้งบางคนอาจจะหยุดนิ่ง การเงินชะงักมีสภาวะจำยอม หรือบางคนอาจจะโดนคดีความแพ้คดีความก็เป็นไปได้นะคะ เรียกว่าอาจจะเสียเงินโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ อนาคตนะคะ มันจะได้ไพ่2ดาบ การเงินของคุณจะต้องมีการตัดสินใจเข้ามาเกี่ยวข้อง ตอน มองว่าอนาคตของคุณอาจจะต้องลังเลสับสนวุ่นวายใจว้าวุ่นใจ แนะนำว่าให้เปิดตาเปิดใจแล้วก็รอรับฟังข่าวสารข้อมูลให้ดีนะคะ ถ้าไม่รู้ให้ปรึกษาผู้รู้ค่ะ ตัดสินใจผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะ เพราะว่าไพ่2ดาบนี้คือไพ่ลังเลไพ่สับสน แล้วก็ยังไม่มั่นใจ ก็แนะนำว่าให้ใช้สติค่ะ ไม่ใช้อารมณ์นำทางนะคะ เพราะว่าการเงินเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ถ้าไม่มั่นใจอะไรอย่าลงทุน อย่าเซ็นเอกสารหรือค้ำประกันสัญญาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่งั้นคุณอาจจะเสียเงินฟรีก็เป็นไปได้ ต่อไปเรื่องความรักค่ะ ความรักนะปัจจุบันได้ไพ่5ดาบนะคะ ในกรณีคนโสดอาจจะมองว่ายังสับสนอยู่ในตัวเอง จะเอายังไงดีซ้ายทีขวาทีจะรักหรือไม่รักดี หรือบางคนอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งขัดใจกันไม่ได้อย่างใจกัน ไม่เข้าใจกันก็ได้นะคะ กับคนรักของคุณพยายามใช้สตินิดนึงนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักชัดเจนอยู่แล้ว คนที่เป็นครอบครัวระวังหันหลังให้กันนะคะ เรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นมีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันนะคะ ทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่เลย เพราะว่าความรักของคุณมันเหมือนมันขัดแย้งอยู่ในตัวเองอะค่ะ บางคู่บางคนอาจจะไปเจอคนที่ค่อนข้างเจ้าอารมณ์เอาแต่ใจตัวเองดื้อรั้นแล้วก็ไม่ฟังใครก็เป็นไปได้ ถ้ายังไงขอให้มีสตินะคะ แล้วก็นึกถึงตอนที่รักกันใหม่ๆด้วยนะ อนาคตได้ไพ่10ดาบนะคะ พี่มองว่าคุณจะมีปัญหาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินแล้วก็เรื่องความรักนะคะสำหรับคนวันศุกร์แนะนำให้มีสตินิดนึงนะคะ เรามัดระวังการหันหลังให้กัน การเลิกลาหย่าร้างกัน รวมทั้งการเงินก็จะมีปัญหาด้วย และแนะนำว่าให้หาโอกาสใช้สมาธินั่งสมาธิแล้วก็อยู่กับตัวเอง แล้วก็มีสติอยู่ตลอดนะคะ ไม่ทำอะไรโดยวู่วามเด็ดขาดนะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนวันศุกร์นะคะ ขอให้คุณโชคดีมีความสุขบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นการดูพลังงานโดยรวมไม่อินไม่น้อยไม่ดราม่านะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ แล้วพบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ